ทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่สีลมคอมเพล็กซ์นะครับ อันนี้จะเป็นงานดอยตุงนะ ก็จะมีสินค้าต่างๆของทางดอยตุงมาจำหน่ายนะ เยอะแยะเลยเสื้อผ้า แต่ว่าที่เราจะมาซื้อไอศครีม ไอศครีม 59 บาท อ๋อ นี้แบบว่า buy two get one free 59 บาท มีหลายอันนะ อันนี้เดี๋ยวเรามาที่นี่ดีกว่านี่ เราจะมาดูผักนะฮะ มาแบบว่าหาซื้อผักแล้วก็ของกินไปกินดีกว่าเนาะ หยิบตะกร้าก่อน นี่ มาลองมาเดินดู หาผัก ไปเป็นแบบกินเป็นสลัดอะไรเงี้ยนะทุกคน นี่อันนี้ยอดชายโยเต้ น้องไม่ใช่คนละอัน ยอดมันอยู่ตรงไหนไม่รู้ นี่อันนี้เป็นแบบผักสลัด เดี๋ยวลองเดินดูก่อนอันนี้ 20 บาทนี่ วิเอาไปกินแบบ เอาไปต้มมาม่งมาม่า <laughs> ก็ได้ 20 บาทก็ได้เหมือนกันนะเอาไป20มีผักสลัดเราชอบกินผักอันนู้นนู่นอยู่ตรงนู้นเดี๋ยวค่อยบด อ๋อ อุ้ย อุ้ย ออริกาโน ออริกาโน เอาไปทำอะไรกินทุกคน เนี่ย โอ้เดี๋ยวเราจะซื้อแบบมะเขือเทศไป นี่อุ้ยมีพริกปะ พริกเม็กซิกันโอ้โหกลิ่นแบบ <laughs> กลิ่นพริกแรงมาก นี่ อันนี้เบบี้ฮ่องเต้นะครับ20 บาท เอาไปผัดเอาไปอะไรเงี้ย นี่เอาไปกินกับสลัดนะทุกคนราคาไม่แพงด้วย30 บาท เนี่ยเอา30นี่มะเขือเทศเราชอบมากมะเขือเทศของที่นี่มันจะเอาไปแบบแช่เย็นแล้วก็กินได้นะ20 บาท20มันต้องเอาลูกใหญ่ๆมันถึงจะอร่อย มะเขือเทศ นี่อุ้ยมัน ขอแบบลูกใหญ่ๆนิดนึงขอลูกใหญ่ๆนิดนึงไหนดีนะ โอ้เขามีลูกเล็ก ขอดูผักก่อน นะนี่นะฮะ วันนี้นี่ทุกคนนี่ง่ายนี่20นะฮะมะเขือเทศเพราะว่าเดี๋ยวไปเอามะเขือเทศไปกินเนาะ อุ้ยผัก วิดานี้ก็มีอุ้ยอันนี้10 บาท10 บาททุกคน10 บาท <laughs> 10 บาท เอาไปใส่อะไรเอาไปใส่อันนี้ดีกว่า เนี่ย10 บาทโอ้โหหัวใหญ่มาก โอ้หัวใหญ่มาก10 บาท เอาไปใส่มาม่าเนี่ย10 บาทอะ เอาหลายๆหัวเลยโอ้เพลินมากเลยอะ <laughs> อุ้ยนี่ฮะมันยังสดๆแบบเจ๋งมากเลย10 บาทอุ้ยถูกมากฟักทองเอาไปทำขนมทุกคน อันนี้อะไร70 3 ลูก70มันฝรั่งอุ้ยมีแตง แตงเท่าไหร่แตง20 บาทเอาแตง นี่แตงเอาไปกินเอาไปกินนี่20เอาแตงเพราะว่าแบบ เวลาว่างๆแล้วก็ นี่แตง โอ้เอาไป3 อันอุ้ยมีข้าวโพดด้วย อุ้ยหนักแล้วอะ ว่าจะไปเดินเล่นที่อื่นไม่ไปแล้วเนี่ยเพราะว่าน่าจะไม่ไหวแล้วอะ นี่ผักสลัด โอ้ <laughs> ตีหัวปงๆอ๋อเนี่ย โอ้โหต้นหอมญี่ปุ่นนะฮะเนี่ยที่มันมีแบบว่าตัวการ์ตูนถือ ในอันนั้นน่ะ อุ๊ย อันนี้ก็มี อันนี้ก็มีอันนี้เท่าไหร่35 บาทเนี่ยเอาไปกินเป็นสลัดได้นะเดี๋ยวเราต้องไปซื้อน้ำสลัดของที่นี่แหละ นี่ผักนี่เราชอบอันนี้เราชอบอันนี้ เราชอบกินอันนี้ คอสลัดเนี่ย โอ้ มันทำไมมันต้นเล็กอ่ะ มันมีแต่ต้นเล็กกับทุกคน20 บาท ทำไมมันมีแบบ มันมีแต่ต้นเล็กอะมันไม่มีต้นใหญ่อ่ะ ต้นมันเล็กอ่ะ มันมีแต่ต้นเล็กนะอุ้ย นี่อันนี้ก็20 บาท บีทรูท อุ้ย baby carrot 20 baby carrot ก็20 บาท20 บาทถูกแพ็คเลย เฮ้ยด้านนี้แบบมะเขือม่วง มะเขือม่วงก็20 บาททุกอย่าง20เรามาดูด้านนี้ข้าวกล้องไก่ป่านะฮะข้าวกล้องไก่ป่า60 บาทนะครับข้าวกล้อง เฮ เฮงเรชินมาอ่านไงไม่รู้อะ โอ้น่ากินอยู่นะเป็นแบบกิโลข้าวเหนียวก่ำ นี่ข้าวเหนียวก่ำ160 บาท โอ้ อุ้ยนี่แบบมีถั่วด้วยทุกคนถั่ว45 บาทถั่วอสุกินะครับแล้วก็มีคีนัว คีนัวถ้าใครแบบชอบกินก็ลองแวะมาซื้อนะเท่าไหร่เอ่ยคีนัว150ใช่ไหม150 บาทคีนัวปลายข้าวกล้องก็มีเนี่ยปลายข้าวกล้องอยู่ที่25 บาท งาดำ70 บาทเยอะแยะเลยงาหอมก็มี ออกมาดูด้านนี้มาดูด้านนี้อันนี้เป็น บ๊วย39 ผักแคบโอ้เป็นผักเอาไปผสมแบบ ของกินเนาะปั่นในสมูทตี้ผสมกับน้ำผักผลไม้สกัดเย็นใช้เป็นการทำขนมโรยบนสลัดโยเกิร์ตอย่างนี้ก็ได้นะเป็นผักนะ อันนี้แบบ อยู่ที่ซอง109 บาทนะครับ โอ้เห็ดหอม คุกกี้อูซุกี้ อูหลงชาอูหลง เห็ดหอมกรอบ นี่ อุ้ยด้านนี้ก็มีด้านนี้ก็มีแบบ อ๋อชนิดเคี้ยว มันเป็นแบบ Royal Project อาหารเป็นพืช แบบเขียว Green Tea ห่อละ60ชา60อุ้ยมีชุดอย่างนี้ด้วย Royal Project เป็นชุดอย่างนี้ สวยๆอ๋อนี่เป็นแบบพวกผลิตภัณฑ์ชากาแฟอะไรเงี้ยเนาะ ชาอูหลงก้านอ่อน170ชาอูหลง12 120โอ้ อันนี้อะไรอะ น้ำมันเมล็ดกัญชงนะฮะ235 บาท อันนี้แบบ sunscreen cream 150 บาทอุ้ยเขามีทุกอย่างเลยอะโวคาโด body lotion 220ยาสีฟันสมุนไพร เฮ้ยอันนี้อะไรเอ่ย herbal เครื่องดื่มสมุนไพรชนิดแห้งอะ45 บาท โอ้ต้นไม้เขาจะอยู่ที่80 บาทนะครับ อันนี้อะไรเอ่ย อันนี้เหมือนแบบเป็นกาแฟเลยอะ กาแฟคั่วบดโครงการหลวง อ๋อเนี่ยกาแฟ อันนี้กาแฟคั่วเมล็ดโครงการหลวง อันนี้บดแล้วอันนี้เป็นเมล็ดนะ1ถุง400 2ถุง600วิอันนี้แบบข้าวเกรียบ มีเห็ดเนี่ย หนูนัวเต็มเลย เห็ด 25 บาทนะครับอุ้ยเนี่ยอันนี้น่ากินอันนี้น่ากิน70จริงๆอ่ะ <laughs> เราไปซื้อบ่อยๆที่อตกนะอตกเขาจะมีแบบว่าอยู่จุดหนึ่ง วิ70อันนี้80อ๋ออันนี้มันกล่องเล็กอันนี้มันกล่องใหญ่อย่างเงี้ยเหรอ70 80ไม่เท่ากันเนาะ เนี่ยซื้ออย่างนี้ไปกิน เปรี้ยวๆเห็บคูสเบอร์รี่ ว้าว20 บาททุกคน20 บาท เอาไปกินเร็ว นี่ ไปเอาไปอันนึงแล้วกัน20 บาทเอาไปแบบ กินชิวๆนี่มาถึงโอ้อันนี้เป็นมะนาวปะ มะนาว95 บาทนะฮะ เอาไม่ใช่ <laughs> มะนาวสับปะรดเหลืองสับปะรดเหลือง95 บาทนะครับ นี่มี แตงหอมเนื้อเขียว ลูกเท่าไหร่อ่ะ ลูกละ70แตงหอมเนื้อเขียวอ๋อมันเป็นแบบลูกเล็กไงลูกเล็กอย่างเงี้ย ลูกแบบ หนึ่งฝ่ามือเล็กอ่ะ70 บาท ลูกละ70เท่ากันหมดเลยเหรอ70เท่ากันหมดเลย โอ้ ไม่เป็นไร <laughs> ไม่กินแล้วกันแตงเฮ้ยเนี่ยทุกคนแบบเพลินอยู่นะช้อปปิ้ง อันนี้ เหมือนหญ้าเลย <laughs> เลมอนไทย เหมือนหญ้าเลยอะ ได้อยู่นะของกิน นี่เลยเดี๋ยวไปจ่ายเงินละ อยู่ที่ สีลมคอมเพล็กซ์นะครับชั้น B เลยนะ นี่เลยนะครับอันนี้คือแบบเป็นโซนผักนะครับแล้วก็มีโซนที่เป็นของใช้ของกินมีอะไรต่างๆตรงนี้ด้วยนะเนี่ยไอศครีมผลิตภัณฑ์ต่างๆอยู่ด้านหน้านะครับมีชากาแฟอะไรเงี้ยถ้าใครแบบว่าสนใจก็ลองแวะมาแบบช้อปปิ้งได้นะครับตอนนี้ซันก็ช้อปปิ้งผักไปส่วนหนึ่งนี่คือผักที่เราช้อปปิ้งไปนะก็ <laughs> อย่างที่เห็นเพราะว่าเราชอบกินผักนะแต่ว่าเราต้องไปซื้อน้ำสลัดปะน้ำสลัดน่าจะอยู่ด้านหน้า ตอนนี้ได้มาแล้วนะครับเราซื้อหมดไป210บาทคือทุกคนผักได้เยอะมากราคา210บาทคือปกติแล้วถ้าเราไปซื้อที่แบบแถวบ้านเรานะ200บาทก็คือได้ผักอยู่ประมาณไม่กี่ต้นไม่กี่กอแต่ว่าที่นี่คือได้ผักไปกินเยอะมากดูมะเขือเทศอะไรต่างๆเพราะว่ามันแค่20บาทแล้วก็ผักกะหล่ำผักกาดอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะคือหัวละ10บาทเท่านั้นเองแบบได้เยอะมาก <laughs> คือขายถึงวันที่12เมษายนนะครับถ้าใครสนใจก็มาได้เลยนะที่งานนะเดี๋ยวเราลองเดินไปดูด้านหน้าเพราะตอนนี้เหมือนเรายังไม่ได้อันนี้เรายังไม่ได้แบบน้ำสลัดนะครับเพราะว่า ค่ำนี้จะไปกินน้ำสลัด กินสลัดเพราะว่าเราได้ผักสลัดแล้วก็แตงไปแล้ว วิดอกไม้ก็มี อยู่ด้านหน้าหรือเปล่า โอ้ไม่มี อ๋อเราต้องไปซื้อเราต้องไปหาเองแล้ว อ๋อนี่มันมีแบบ อ๋ออยู่ด้านหน้านี้ปะ อ๋อนี่ไงเขามีว่า ของขายอันนี้คือเป็นกาแฟ อ๋อเป็นกาแฟ แล้วนี่มันเป็นแบบ ผลิตภัณฑ์ขนมปังน้ำอะไรเงี้ยนะ อืม เห็นไหม เขาไม่ได้มีเหมือนแบบบางงานนะบางงานเขาจะมีแบบว่าพวกน้ำสลัดมีนู่นมีนี่อะไรให้เยอะอุ๊ย อันนี้แบบ แยม แมคคาเดเมียโกกาแฟ อ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับงานดอยตุงนะฮะอยู่ที่ สีลมคอมเพล็กซ์นะครับก็จะถึงวันที่12เมษายน2567นะครับบ๊ายบาย